เรามาอยู่กันใน starcraft สอง นะครับ Wings of Liberty ในตัว Mod Real Scale นั่นแหละนะครับ เป็นหนึ่งในด่านย่อย ไม่สิด่านพิเศษของตัว campaign เนาะซึ่งเราได้เล่นเป็น ฝั่งโปรตอสนะครับ กลับมาเล่นในอดีต หรือในเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วซาตูพยายามจะบอกเรนอเนี่ย อ่าเราก็เลยได้มาเล่นเป็นโปรตอสนะครับ ซึ่งตัวด่านนี้ชื่อว่าด่าน Whisper of the Doom เนาะ ก็เริ่มมาด่านนี้จะไม่ได้สร้างฐานนะครับ เราจะได้เล่นเป็นซาตูไปเผชิญกับความจริงบางอย่าง แล้วเขาพยายามจะส่งสารนี้บอกต่อให้กับเรนอนะครับ และพรรคพวกซากอะไรแบบนั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่เจาะลึกเรื่องนั้นนะครับ เราจะมาดูซาตูที่ตัวเล็กมากๆกับวิธีผ่าน แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ในตัว mod นี้กันเนาะ แน่นอนมันเป็น mod ปรับขนาด ให้มันสมจริงใช่ไหม ซึ่งก็จะมีมอนบางตัวที่แบบว่ามันจะตัวใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะมาดูกันครับ แน่นอนว่าตัวภารกิจเองก็จะให้เราตามหาแท่นบูชาเซลนากาทั้งหมด สาม จุดนะครับขณะเดียวกัน โซลาตูเนี่ยต้องรอดนะครับ ซึ่งโซลาตูเนี่ยเขาจะมี skill Blink กับ skill Void Prison ที่จะทำการกักขัง พวกไม่ว่าจะเป็น building หรือว่าจะเป็นตัว unit ก็ได้นะครับ ทำให้สถานะของตัว unit ตัวนั้นที่มันโดนครอบหรือว่าตึกนั้นที่โดนครอบเนี่ย ปิดการใช้งานชั่วคราวนะครับ เหมือนเมื่อกี้จะมี Spore Crawler นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะสแกนตัวหายตัวได้ใช่ไหมมันจะ detection ได้ แต่ว่า พอเราล็อกมันเข้าไปเนี่ย มันก็จะถูกปิดใช้งานยิงก็ไม่ได้ โอ้เอาติโคตรบึ้มอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งมันก็จะ skill พวกนี้จะไม่มีการใช้พลังงานอะไรเลยนะ รอ cooldown อย่างเดียวเลย ใช้ได้เรื่อยๆ แต่ว่า แค่ต้องระวังเรื่อง cooldown นิดนึง นั่นแหละ ตรงนี้เนี่ย Ultralisk ตัวใหญ่เกิน เพราะว่าผมจะล็อก Ultralisk ก่อนแล้วฆ่ามันก่อนนะ ปกติจะไม่ฆ่ามันนะครับ ให้น้องเซิร์ก น้องเซิร์กลุมจิกผม ไม่เอาสิ ฮึบ เกราะหายครับ เอาใหม่อีกรอบนึง น้องเซิร์กก็มองไม่เห็นเลยน่ะ <laughs> อ๋อ นี่มีบ้าเอ้ย Hydralisk อยู่หลัง Ultralisk มันทำ damage ฟรีอยู่เมื่อกี้ โอเค ตัวนี้เกราะรีแล้วครับ แสดงว่าไม่มีใครทำ damage ใส่เราละ แค่นี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วเนาะ จะได้ไม่ต้องมาทำลายไอ้ตรง Spore Crawler สองอันนี้ให้เสียเวลานะครับ เซราตูก็จะแบบบ่นๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องตี Spore Crawler ก่อนที่มันจะหมด cooldown เพื่อความปลอดภัย อ่าฮะ ทุกอย่างยังคงเหมือนตัวเกมหลักนะครับ โอ้ย Overlord เริ่มเลย ซึ่ง Overlord ก็จะมี detection เหมือนกันเนาะ เหมือน Spore Crawler เลย เป็น unit detection ของฝั่ง Zerg เขาใช่ไหม มองไม่เห็นเลยอะจัง <laughs> อ่าฮะ ปลอดภัยแล้วเราก็แค่ รีบวิ่งออกนอกระยะเลยนะครับ เราจะไม่เสียเวลาตีตรงนั้นนะ แล้วก็มาที่เชียวนากาหนึ่งจุดนะครับ ทุกเชียวนากาเนี่ยจะทำให้เราได้แต้มโปรตอสเล็กฟรีหนึ่งแต้มเนาะ เอ๊ะ ซึ่งเหมือนเอ้ยมีสิภารกิจเสริมด่านนี้มีมีมี อ่ะจุดแรกผ่านไปครับยังไม่มีอะไรผิดตกกะปิ เคอริแกนก็จะพยายามให้เซราตูยอมแพ้รัวๆตาม story ของมันแล้วเราจะไม่ยุ่งกับมันนะ ไหลไปครับโอ้ยสกอต นี่แหละสกอตอย่างตัวจริงก็แบบนี้ครับข้างเขา ในตัวเกมหลักนี่ตัวเล็ก โอ้โอ้โอ้ตอนนี้เราจะโดน detection แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราจะมีกำลังเสริมเป็น Stalker นะครับสี่ตัว ซึ่งก็อยู่ที่การ macro micro แหละ ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ <laughs> หลักๆก็จะให้พวกเขาแยกๆกันไว้เนาะจะได้แบบเพราะว่าตัว อ่า Mutalisk เนี่ยมันยิงชิ่งนะ ยิ่งอยู่ใกล้กันเท่าไหร่มันยิ่งกระจาย damage ได้ดีเท่านั้นน่ะ จับแยกจะดีที่สุดนะครับ และตรงนี้อาจจะต้องพึ่งการ ระวังข้างล่างฮะ เราต้องล็อก เจ้า Overlord แล้วก็ให้ Stalker ยิงเนาะเพื่อความปลอดภัย Overlord ตัวใหญ่แล้วโคตรถึกเลยครับ พอมันไม่มี detection หรือว่าตัวสแกนตัวเปิด vision จากข้างบนเนี่ยข้างล่างก็จะยิงไม่ได้เลยเพราะเขามองไม่เห็น มันไม่มีคนบอกตำแหน่งมุดดินหนีไปแล้ว โอเคนี่อีกตัวหนึ่งหลักการเดียวกันครับ แต่ว่าต้องระวัง Muta นิดนึงเพราะว่าจะมี Mutalisk บินไปบินมาเฮ้ย Ultralisk ด้วยเหรอลืม โอ้ shit มาหมดเลย แย่แล้ว โอเคออกนอกระยะครับสวยฮะ โอ้ย ถ้าศัตรูมี skill เติมเกราะได้ก็จะดีมากนะพอมันไม่มีเติมเกราะเหมือนเราต้อง ค่อยๆเล่นนิดนึงอะเนาะ ดู damage สิครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ศัตรู <laughs> damage อย่างตึง แป๊บเดียวเกราะหายหมดเลย Ultralisk อะเกราะตึงมากดูมันตบเกราะศัตรูดิ อยากจะร้อง ฮึบ โอเค แค่นี้ก็ให้ศัตรูตีฟรีๆแล้วครับ นั่นละสลายไป โอ้ย แบบนี้มันสะใจดินมันแบบเลือดฉูดอะไรอย่างเงี้ย ฮัช เดี๋ยวนะ ฮึบ แล้วก็จะยิงจากข้างบนฟรีๆนะครับเพราะว่าไม่มี vision แล้ว นะไป โอ้ตรงนี้ Broodlord ตัวอย่างใหญ่สองตัวด้วยทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับเหมือนเกมหลักเลยแต่แค่ไซส์มันเปลี่ยน ซึ่งไซส์เปลี่ยนก็มีผลด้วยนะและเหมือน Broodlord เนี่ยจะมีน้องอยู่สองตัวอย่างฝั่งละสองนะครับเป็นสี่ตัวปกติเนี่ย Broodlord จะมีแค่สองตัวนะต่อหนึ่งตัวใหญ่ แต่ตอนนี้เป็นสี่ตัวเล็กซะแล้วนะครับ อืม อืม ผมว่าผมจะลอง macro micro ดู แป๊บเดียวเกราะหาย โอ้ยแรงเกิน ตอนแรกก็ว่าจะล่อไว้อย่างนั้นแล้วก็อ่าแบบนี้แหละใช่แต่มันจะมีตัวนู้นอ่ะอ่าเริ่มเห็นแล้ว อืมอย่า โหตามไม่เลิก เราเสียไปหนึ่งเสียไปสองแล้วครับแล้วจะเอาไหนสู้วะเนี่ยโอ้ตายตายตายมันถึกเกินอ่ะ จริงจัง อุ้ยแบบนี้สู้ไม่ได้ แบบนี้แตกหมดแหละ วิ่งยาวดีกว่าอ้าว <laughs> เอาใหม่สู้ไม่ได้เดี๋ยวเราล็อกตัวนี้แล้วเราให้ศัตรูแค่คนเดียวในวิ่งยาวเลยครับ เพราะมันมีสแกนสองตัวเนาะ Overlord กับ ยังไงก็ไม่พ้นมันฉันผมจะ ไม่ล็อกตัวสแกนหรือว่าไม่ล็อกตัว detection แล้วเราจะล็อก Broodlord แทนนะ เพราะมันเป็นตัวทำ damage สูงสุด เอาที่โซนนี้จะมีได้ ฉะนั้นเราจะยืนขอบครับ เร็วๆเร็วๆ ไม่น่ารอดอ่ะโอ้ยเกือบ แล้วได้คืนไปแค่สามตัวโหเมื่อกี้มีห้านะครับห้าหรือสี่สี่สิ ให้น้อยลงปกติต้องได้สี่ห้าตัว บ้าไปแล้วแยกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โรช เฮ้ยสกอชบางบางทีกดคลิกซ้ายใส่ unit ไม่โดนนะครับ เอาวะ
I will erase the demons.
ยังดีที่อยู่ครบแต่แบบสภาพเลือดแต่ละคน <laughs> อ่าได้กำลังเสริมคืนมาอีกสอง เป็นห้าครับ
The Queen of Blades
อ่าอ่าแล้วก็จะมี quest เสริมทำลาย hatchery เนาะทั้งหมดสามจุด ต่อหนึ่งแต้ม research นะ ฉะนั้นเราก็จะ เก็บให้หมดนะครับแต่ว่า ก่อนเก็บให้หมด เราจะเริ่มจาก ตัดการมองเห็นก่อน เอ๊ Broodlord เหรอ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว Broodlord เวน <laughs> ผมเกลียด Broodlord แล้วมันเริ่มไหนเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ save แยกเลยครับ จริงจัง Broodlord ทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดเลย ผมจะเก็บ Broodlord ยังไงอะ โอ้โหขอบคุณที่เริ่มตรงนี้เรามาเริ่มตรงก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย คิดไม่ออกเลยว่าจะผ่านแบบ <laughs> ตอนเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนแบบเออว่าน่าจะได้แต่พอเห็นแล้วไม่ได้แล้วที่คิดไว้ในหัวนะครับ อาจจะ ต้องรอจังหวะเจ้าเนี่ยมันไปอยู่ตรงด้านหลังนู่นนะครับ แล้วเราค่อยมาแข่งตัวนี้แล้วก็ยิงตัวนี้ เป็นรอบๆไป ถ้าอยากจะให้สี่ตัวนี้แบบเลือดเยอะๆเหมือนเดิมนะฮะ ใช้เขายาวๆอะไรเงี้ย จังหวะนี้แหละครับ จากกลุ่มนี้แข็งแล้วก็ จริงๆกลุ่มนี้ฮะ ระวังระวังระวัง เจาะอย่างแรงเลย แล้วก็อย่างถึกด้วยครับ โอเค ดับหนึ่งวิ่งยาวๆเลย แล้วน้องบุตรลิงก็วิ่งเร็วเร็ว เฮ้ยมันมาวะแข็งแข็งแข็ง ยิงยิงยิงสวยครับ แต่ก็น่าไม่น่าจะไม่ทันอ่ะ อย่างน้อยศัตรูมันจะหันหน้ามาปล่อยน้อง ได้หน่อยหน่อยใช่ ก่อนมันจะตาย อ่ะกำลังดีครับ พอบุตรหลอดสองตัวตายผมก็น่าจะ หาทางตัวนี้ แบบนี้ครับ แล้วเราค่อยเฉือนจากด้านนอกวง ระวังฮะ แบบนั้นแล้วก็ Stalker ขึ้นมาค่อยๆเคลียร์ Reaver จากตรงนั้น เพราะมันจะไม่ไปไหนอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราค่อย yes ให้แค่สลาตูก็พอครับ อ่ากำลังดีเลย ไปครับ ต้องแบบนี้ฮะ <laughs> มารอบนี้เรา save ได้เยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีอัลตาลิสมาด้านหลัง standby เลยแล้วกันครับ เสียต๊อกไปหนึ่งอ่ะ ไม่ทันมองอ่ะ โอเค น้องโรชก็ตัวเล็กเกิน บางทีแมลงสาบสมชื่อโรชจริงๆ มา มาอีกสอง เป็นห้าเหมือนเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะ
The Queen of Blades built hatcheries here.
หามุมก่อน
She seeks to subvert this sacred world.
เราเก็บ Overseer ตรงนี้ได้โดยที่ Broodlord ไม่ Broodlord รู้ตัวมันใหญ่
Put an end to that plan.
ให้ตายยังไงมันก็เห็น แล้วพอมันเห็นปุ๊บมันก็จะไล่ Stalker แบบ
My burdens weigh.
นั่นแหละ เราจะหา moment ไหนที่จะเก็บ Overlord โดยที่ Broodlord ไม่รู้ได้บ้าง เฮ้ย save หน่อยไหมเธอ จังหวะนี้ต้อง save แยกแล้วล่ะครับ โอเค นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ Broodlord ไม่เห็น ไม่เห็นก็บ้าแล้ว Broodlord มันเห็น และมันก็พยายามที่จะ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ
In the service,
ไหลมาเรื่อยๆ yes สวยครับ อย่าให้สลาตูเก็บน้องๆ ที่อยู่ข้างล่าง เออ เกม แล้วก็ เหยียบเหยียบไปโอเคล่อใช่ล่อ Muta มา สวยครับ นั้นก็เกาะเกาะขอบขอบไว้เดี๋ยว อ๋อ spine crawler มันเห็นนะฮะเก็บ Overseer หนึ่งฮะ แล้วก็เหลือตัวสอง
I will erase the demon.
ต้องเก็บ Muta ก่อน นั่นนั่นนั่น Muta ก่อนใช่ แล้วค่อยแข็งเจ้านั่นเพื่อปิด vision โอ้ no ไหนบอกปิด vision ไง อ๋อ เรียบร้อยครับ แล้วแค่นี้พวกมันจะไม่เห็นศัตรู
Sukdash Salak.
แล้วถ้าเราอยู่ข้างบนตอนนี้มันไม่มี vision แล้วยิงฟรีครับ ระยะไม่น่าถึงอะน่าจะถึงแค่ spine อืม ไม่เป็นไรครับไปรอเลย โอเคปล่อยครับผมเพราะว่า hatchery พังแล้วเนาะ quest เสริมหนึ่งที่ผ่านไปครับ
I
แล้วก็เจอ quest หลักจุดที่สอง let's go
The second fragment of the prophecy. My task is nearly complete.
Yes sir. จุดที่สองเรียบร้อย
If you can so easily
จุดที่สามอ่า Broodlord The fuck
see that I'll never give up, so long as
มันเห็นไกลมากเลยจริงจัง เอ้า
Careful now. Kerrigan has set
เฮ้เดี๋ยวบุตรอ่า Muta มาครับ
could be a trap.
ใช่ ล่อมาได้สองตัวก็ยังดีเนาะ
Carefully, one at a time.
แล้วก็โอ้ no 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 ลากยาวๆมันตามโอเคมันตามงั้นอืม
Honor
ใจเย็นนะ Overseer อืม ลากได้อยู่อะแต่ว่าต้องลากเฉพาะ Broodlord นั่นแหละลากมา ลากมา ไม้มาจ้ามาได้นิดเดียวจ้า ฮึบ ลากมา
My allegiance
เนี่ย สนใจหน่อยเฮ้ยโอ้โหให้ตายเถอะ ถ้าไม่ลากมาฆ่า ก็ไม่ได้สิ
I
สุดท้ายก็ต้องลากมาอยู่ดี ลากมา ลากมาอีก ลากมาอีกขยับมา ขยับมา
Shozak
ใช่แบบนั้นแหละครับแล้วค่อยเข้าเลย โอ้ยลำบากลำบนจริงจัง ฮึบ โอเคสวยครับกำลังดี อืม Muta ฮะ ไปไหนแล้วลูกโอ้ยให้ตายเถอะ เว้ยเอาต้า อ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มุดดินลืม ลากมา อ่ะ <laughs> ลำบากลำบนนะ อ่านั่นแหละครับ อ่าแล้วก็ เหลือครับอ้วมิวต้าเนี่ย เอา หมดแล้วครับแล้วก็ที่เหลือก็แค่ ฟืบล็อกหลังตรงนั้น ใช่แล้วล่ะ Stalker ข้างหลังรอครับ อ่า ไป อ๋อตรงนี้ baneling เป็นขโยงแน่เลย เล่นยากแน่เลยครับ ทำลายไม่ให้มันเดินเร็วก่อนนะครับทำลาย creep ก่อน แล้วเราก็จะแบ่งบางส่วน ใช่ รอด้วยเสร็จตูไม่รู้ว่าคุ้มไหม ฮึบ เย้ย มันวิ่งเร็วมากเลย อ่ะ <laughs> ไอ้บ้า มาใหม่ครับถึงตรงนี้ผม save ก่อนเลยแล้วกันเอ้า โหโคตรเยอะโคตรเยอะเยอะพูดได้เต็มปากว่าเยอะเยอะมาก เราจะยิงไข่มัน เราจะลิงก์ไปทำลายไข่ให้หมดนะครับทำลายไข่ creep เนี่ย ฮึบ อ่าฮะ แบบนี้มันจะได้เดินช้าลงแต่ว่ากว่าไข่จะถูกทำลาย ตรงนั้น ผมจะทำเสียชีวิต Stalker หนึ่งตัวเลยเลยครับเนี่ย คือมันดูรัวมากดูสิครับอืมต้องเปลี่ยนแผนแล้วเป็นเป็น baneling ที่เดินเร็วกว่า ตัวเกมหลักแบบ ประมาณล้านเท่าผมไม่ได้ประชดนะแต่ ดูสภาพแล้วจะผ่านยังไงอะ ท้อว่ะ แต่อย่าถอย ฮึบฮึบฮึบ ไล่มันไปเออ Stalker แค่ห้าตัว ผมวาดภาพไม่ออกอ่ะ ฮึบ เอ้า ที่เราเสียสต็อกไปสองเลยเนี่ย อ่าตอนนี้มันเริ่มมันจะมี บางพื้นที่เริ่มไม่มี อืมอีกวิธีหนึ่งที่คิดโอ๊ย <laughs> มันตีออกนอกฟ็อกมา โอ้ย จะใช้คำไหนอธิบายความรู้สึกนี้ดีครับ อืมฮึบ ทำลายตรงนี้รอมันไปให้หมด อ่าหลุดมาสองสามสี่ตัวไม่น่าจะเป็นอะไรขนาดนั้น อืมมันเดินเร็วว่ะแล้วเซราตูอยู่ในนั้นน่ะคือต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นอย่างแน่นอนใช่เออเราอาจจะต้องล่อแบบถอยยาวเลยครับถ้าสมมติถอยไปตรงนู้นน่ะ แล้วยังไงอะ cooldown blink มันไม่สู้ดีด้วยอะเข้าใจ ผมใช่ไหมฮะ
Banelings spew acid when they die. Stalkers, take them out from a distance.
ยังไงก็ต้องอ้อนวอนขอความเป็นธรรมแล้วแหละจังหวะนี้
I
ลากมาได้ตัวหนึ่ง สองตัวอะสามสี่ ตอนนี้เสีย Stalker ยังครับแต่เดี๋ยวก็จะเสียเร็วๆนี้แหละ ดูดิ
I weigh
โอ้โห แล้วนอกจากเราจะมาตรงนี้เลยอะแล้วก็เข้า quest เสริมเลย
This hatchery must be destroyed if I am to keep the Queen of Blades.
เลือดละหนึ่งเฮ้อใช่ต้องเข้า quest เสริมเลยแต่ขณะเดียวกันนะผมชอบยืนตรงนั้นแล้วก็ให้ Stalker ยิงจากข้างนอกมาเว้ยอันนี้คือที่ผมทำประจำแต่ว่าการจะทำอย่างนั้นได้ต้องเคลียร์ Baneling ก่อน ซึ่งการจะเคลียร์แบบนั้นให้ Baneling ตายเรียบได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเซราตูตีประชิด โอ้ no ฉันโหลด save ตรงนู้น อืม เซราตูมันตีประชิดแล้วมันก็ ไม่ได้ครับต้องหาวิธีเก็บ Baneling แบบ ยังไงอ่ะ
The Banelings spew acid when they die.
มีตัวที่ ซับ Baneling ได้ดีก็เซราตูนั่นแหละ แต่ว่ามันจะโดน
Stalkers,
Baneling ตาย ได้ประมาณสาม
take them out from a distance.
สี่ห้า Baneling อะครับแล้วเกราะก็จะแตกแล้วก็ต้องกลับ เพื่อหาทาง รีเกราะแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่อย่าลืมว่าน้องเบนมันไล่แบบว่า นั่นแหละครับ
Shozak, you address me? I will erase the
ดูดิมันวิ่งตามเซราตูทันนะถ้ามันอยู่ใน ใช่ครับเนี่ยถ้ามันอยู่ในตัว vision อ่ะเอออยู่ในบน creep สิ
Shozak Makno.
แต่ว่าเนี่ยครับใช้เกราะของเซราตูเนี่ย เป็นตัวทำลายน้องเบนได้ หรือว่ายิงจากตรงนี้ นับไหม เฮ้ย เฮ้ย สบายชิว โอ้โห ฮึบ no no แกไม่เห็นแกไม่เห็น
Arudin.
อะอย่าอย่าไปตีใคร
En Arudin.
วิ เอ้ย <laughs> โลกหมดแล้วไปไปไปอยู่ตรงนั้นให้ Stalker ยิงดีกว่าครับตรงนี้ ยิงฟรีเลยล่ะ นั่นแหละ ใช่ เอามันรู้นะครับว่า เอายังไงยังไงเอางง
We must not.
แค่นี้ก็ไม่มีใครเห็นสลาตูแล้วก็เฮ้ย ที่ไหนซะที่ไหน เอาวะ ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบนี่นี่นี่ตรงนี้ ตามไหม ไม่ตามนะ โอ้ยไม่ตามว่ะไม่ตามครับไม่ตามกลับครับ <laughs> นี่มันอะไร
Address me?
รอมันประจำลูปเดิมก่อน เหมือนเดิมฮะ เหลือน้อยแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว ว้าว ฉลาดมาก งั้นถ้ามันลงมา จริงๆว่าจะบิงขึ้นไป แต่ว่าไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะว่า นี่ไง รับไปเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราเราทำ quest เสริมดีกว่า จากตรงนี้ครับ
This hatchery must be destroyed if I am to keep the Queen of Blades from
ผมจะ อ๋อย ไม่ได้ฮะ ลืมไป
this land.
Overseer เอ่อ เฮ้เขากันตรงนั้นเลยอ่ะ
You address me?
อึ๊บ Overseer ครับ ต้องแบบนี้สินะ ค่อยๆเล่นสินะ ทางเดียว เฮ้ย ไม่น่ารีบไปปลุก โอ้ shit ถอยทับ ถอยทับ เดี๋ยวเดี๋ยว
Maknol?
เฮ้ย ผมนี่ก็ไปปลุกมันมาทำไม ต้องควรจะต้องรอ cooldown blink ก่อนนะครับ
Maknol?
ได้แล้ว แล้วก็ รอ cooldown แช่แข็ง เพราะเราจะไปแช่ตัวสปอร์แล้วผมก็จะตี spine เดี๋ยว มี roach นี่นะ ลากมา
Be redeemed.
ลากมา
My allegiance is yours.
ลากมา ใช่ ลากมา ฮึบ ลากมา นั่นแหละครับ yes แล้วโรชดูตายง่ายมาก ๆ เลยแต่ตัวเล็ก ถูกต้องแล้วแหละ โอเค เอาต้าออกมา ตัวที่สอง เดี๋ยวเราเพิ่งฆ่าเอาต้าไปไม่ใช่เหรอ โอ้ย ผมละปวดหัว แต่มันก็มีสองตัวอย่างนี้นี่ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วตัวจากตัวเกมหลักนะครับ เออเออเอออืมเดี๋ยวเราล็อกตรงนี้เลยแล้วก็เคลียร์ตรงนี้แตกแล้วก็ไม่ต้องตีสปอร์แล้วครับ เก็บแค่ spine พอ อ่ะ ผมไม่มีใคร spawn มีกันนะ ขอเถอะกลับบ้านหนึ่งตัวเปิด map ให้เพื่อน รีบ blink ออกมาเลยครับ เฮ้ย มีติดสอง โอ้ shit โอ้ยลำบากลำบนเนาะ <laughs> เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง blink ผิด อ่ะ โอ้ยตรงด้านหน้านี้ก็ตึงๆเลยครับ save แยกแป๊บหนึ่งนะ ขอดูหน่อย มันจะมุดดินกัน มีเบนมาตัวเดียว โอเค ยังไม่ตึงมากเท่าไหร่ฮะ
We, I
ใช่ ยังไม่ตึงมากครับ ยังไม่ตึงมาก กำลังดี อืม ไม่เยอะ ไม่เยอะ ปกตินี่ผมต้องล้าง Overseer แล้ว
Kill them before they can take root and
รีบเคลียร์ spine ก่อนที่มันจะฝังรากครับ จริงๆควรเคลียร์สปอร์ก่อน แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาเอออ่าฮะ แล้วก็
Fulfill my calling.
เอาเถอะตีไป เอา ฮึบโอ้โห นะ เอา
I will be redeemed.
เย่ๆ spy เวอร์ชัน Real Scale Mod ตัวเนี้ยตีเบาด้วยเป็น spy ที่ตีเบามากอยู่ถือว่าเบากว่าตัวเกมหลักเยอะเลย โอเคนี่เราก็จะเข้าพื้นที่จุดที่สามนะครับชายนากาชายเซลนากาที่สามแล้วก็ quest เสริมที่สามเนาะ ก็จะเป็นแบบคาราสกับกำลังเสริมของเขา กับกองทัพบรึมบรึมแต่ว่า นั่นแหละฮะน่าจะไม่มีอะไร มากไปกว่าอัลตาลิสยักษ์สินะ
The Ultralisk in a void prison. Bring it down, Palace.
โอ้ยมีอ้อมหลังเย่ใช่ระวัง อัลตาลิสตัวที่สองใจเย็นเพื่อน ทำไมพวกนายรีบลุยกันจังนี่ตัวนี้ก่อน อัลตาลิสก่อนครับ และบุตรหลอดอีกสองซึ่งแค่นี้ก็ตึงพออยู่แล้ว เร็วๆ อึ๊บ อ่าฮะ
These Nydus worms must
ไนดัสเวิร์ม
destroyed, or the Zerg reinforcements will overwhelm us.
ฮึบ
Stalkers, take the high ground and support our brethren.
เขาแนะนำให้เอา Stalker blink ขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ให้เขายิงจากข้างบน เอาได้แบบนั้น อ่าฮะ Ultralisk อีกสองตัว ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ เรียบร้อยแต่ก่อนจะเข้า quest หลักเราจะไปทำ quest เสริมกัน ผมจะใช้วิธีการเอาเซราตูไปเปิด map เนาะเปิด vision ตรงนั้นนะครับแล้วก็ให้ Stalker ยืนยิงจากตรงนั้นแทนไม่ต้องเสียเวลาทำลาย blah blah นะครับถ้าตัว วิธีการเดียวกันกับตัวภาคหลักยังใช้ได้อยู่
The Queen
เยี่ยมครับเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลาเคลียร์ตรงนี้เนาะ เรายิงจากด้านล่างเลยนะ
I must destroy it.
มีคนนึงต้องขึ้นไปตรงนี้ครับเปิด vision ตรงนี้เนาะไม่งั้นศัตรูจะ warp ไม่ได้
It is done.
เรียบร้อยครับ
Kerrigan's hatcheries are destroyed.
อ้าว เพิ่งพูดอยู่หยกๆเนี่ย
There is
<laughs>
for this world.
อ้าว แล้วเขาจะ warp อย่างไรเปิด map หน่อยนั่นแหละครับ แล้วก็เซราตูก็เข้าไปที่ Shrine เซลนากา ช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงหนีตายนะครับ มา ไอช่วงนี้ก็ยังนะ
Must get to the Void Seeker before the Zerg
ไปไปที่ Void Seeker ขึ้นยานหลบหนีกันเถอะ
is lost.
อืม อืม ผมจะสละชีวิตไปหนึ่งตัวนะครับ ผมจะช่วยเนาะ ไหลไปไหลไป เรื่อยๆครับ แล้วตรงนี้ก็จะเหมือนจะมีแท่นหินกั้นให้เราหนึ่งขั้น ถ่วงเวลาได้นะ แต่ว่ามันแตกมาแล้วครับ <laughs> โคตรไว เอาเถอะ เพราะยังไงซะ เราก็รอดแล้วครับ โอเค ยังไม่ได้มีอะไรตึงมากมายสำหรับด่านนี้ ผ่านนะฮะ เรียบร้อยครับผม เจอกันใหม่ด่านต่อไปครับ นั่นแหละครับ เจอกันใหม่ด่านต่อไปนะ เมื่อกี้เสียงน่าจะกระตุกใช่ไหม บ๊ายบายครับ